สนับสนุนโดย King Power Duty Free
สวัสดีครับพบกับเราสองคนในรายการโต๊ะจี
สวัสดีค่ะ โต๊ะจี น
นี่น้องสายรุ้งวันนี้พี่เอกกี้นี่ดูเท่ดูเก๋ดูชิคไหม แน่นอนใช่ไหมดูนี่การแต่งตัวในวันนี้ต้องบอกอินเทรนด์มากๆเลยพี่นี่ใส่เดินไปที่ไหนนะใครก็มองราวกับพี่นี่เป็นซุปตาร์เรียกว่าเจิดจรัสไปทุกที่
โอ้ยพี่เอกกี้คะหนูว่ามันไม่ใช่เราซุปตรงซุปตาอะไรหรอกค่ะแต่งตัวสีสันจัดเต็มขนาดนี้แค่พี่มองก็แปลกแล้วค่ะ
อ้าว
หนูว่านะคะนี่มันแฟชั่นจริงๆเหรอคะมันอินเทรนด์มานานหรือยังคะหนูขอแต่งตัวธรรมดาได้ไหมคะ
อ้าวไม่ได้เพราะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในโซนแฟชั่นดูสิเสื้อผ้าแต่ละแบรนด์เนี่ยนะโอ้โหของที่นี่เนี่ยเลิศๆทั้งนั้นพี่แอบเล็งไว้หลายชุดเลยรู้ป่ะ นอกจากเราจะอัปเดตเทรนด์แฟชั่นแล้วเราก็ต้องอัปเดตภาษาจีนกลางกันหน่อย
อ๋อ วันนี้หนูขอสอนคำว่า แฟชั่นนะคะภาษาจีนกลางก็คือสือเหมาค่ะออกเสียงตามหนูนะคะสือเหมา ส่วนคำว่าอินเทรนด์ภาษาจีนกลางก็คือสือซั่งค่ะออกเสียงตามหนูนะคะสือซั่ง ได้เวลามาเรียนเขียนภาษาจีนกลางกันแล้วนะคะเริ่มจากคำว่าสือเหมาหรือแฟชั่นภาษาจีนกลางเขียนแบบนี้นะคะ สือเหมาแฟชั่นค่ะ ส่วนคำว่าสือซั่งหรืออินเทรนด์ภาษาจีนกลางเขียนแบบนี้นะคะ สือซั่งอินเทรนด์ค่ะ
น้องสายรุ้งพี่เอกกี้เริ่มทนไม่ไหวแล้วอยากจะอัปเดตเทรนด์แฟชั่นแล้วเรามาลาคุณผู้ชมก่อนดีกว่าเนอะต้องขอขอบคุณนะฮะ
ได้ค่ะ
King Power ศรีวารี Complex ครับ
แล้วกลับมาพูดฟังอ่านเขียนเรียนภาษาจีนกลางแบบสนุกๆไปกับเราในรายการโต๊ะจีน
โต๊ะจีนวันนี้บ๊ายบายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 再见。
ใจเจียน